นี่มาฮอดแล้วพี่น้อง มะม่วงยังบ่
ยัง
มาพอลุงจอย ทำงานคือเก่าพี่น้อง
อึดเลย
เฮ็ดแนวไรนี่ตอกไข่เด้
ไข่ไข่บ่พอ
มาพอลุงจอยเฮ็ดงานพอดีพี่น้อง บ่าวพรก็สิแวะเฮ็ดงานก่อน จักหน่อยยังสิไปหาเก็บมะม่วงสุกมากินพี่น้อง
ปลาโต๊ะ <laughs> มันอยู่ห่มเสือมันฮ้อนพี่น้อง อากาศฮ้อน มาแต่เฮ็ดงานโรงยาเลยแก้เสื้อ
เฮ็ดงานก่อนพี่น้องจะข้าว ใส่ได้จริงเนาะ น้ำปลา ใส่แล้ว ฮะแล้วแล้วบัดนี้พี่น้องบ่าวพรเฮ็ดงาน สิไปเบิ่งหมกม่วงก่อนยังอยู่บ่พี่น้อง หล่นที่หมดก็บ่จักพี่น้อง เอาแนวสอยกัน นี่ข้างข้างบ้านเฒ่าแก่พี่น้อง โอ้พี่น้อง ต้นหลอกแค่ ต้นน้อยๆยังเป็นหลอกเลยพี่น้อง นี่แหละ นี่แหละต้นแค่ พี่น้องเอ้ย นี่ ต้นแค่ต้นน้อยๆหนึ่งบ่ทันบิดหัวสัมพี่น้องเป็นหลอกแหละ ที่ว่าบ่าวพรเอาหมากมันไปตำหันกระต้นนี่เด้อพี่น้อง หลอกแค่อันนี้แหละมันเป็นหมากบ่าวพรเอาหมากมันไปตำ แซ่บคือกันพี่น้อง แต่ส่วนหลายเขาเอาหลอกมันไปลวก กินกับน้ำพริก นี่พี่น้อง นี่เด้อ ต้นแค่ขาวพี่น้อง มาเป้าหมายของบ่าวพรมื้อนี้ก็สิมาเอาหมักม่วงพี่น้อง โอ้ยังอยู่ นี่พี่น้อง นี่ละหมักม่วง กำลัง สิสุกพอดีกำลังมันๆพี่น้อง อ้ายังหลายอยู่หนูกับ แท้กินหลายหน่วยแล้วพี่น้อง สิบ่ทันหนูแล้วบ่าวพร อ่ะซอยเอาเลยเนาะพี่น้อง ไปกินดินแซ่บๆมัน หมักม่วง ม่วงผ่าลันพี่น้อง กรอบเป็นกรอบเลยนี่หมักม่วงนี่ หมาก ถ้ามันสุกมันก็สิบ่กรอบปานใดพี่น้อง อุ๊บโอ้ สี่หน่วยย่อเกือบบ่ขึ้นพี่น้อง สิเอาไปหลายบ่เนาะเอาซ้ำพอกินบ่ สี่หน่วยอ่ะบ่าวพรสิเอาจัก สี่หน่วยห้าหน่วยก็พอเลยพี่น้อง ย่านกินบ่หมด เลือกเอาตัวต่ำๆนี่แหละ ก้นสอดหมดแหละพี่น้องสิสุกหมดแหละ มาเลยพี่น้องหมดสุขุสุคน มาเอาหมกม่วงไปกินเด้อพี่น้องบ่าวพรบ่หวงหรอก มันสิหล่นทิ่มแหละพี่น้อง หมกม่วงสิหล่นทิ่มหมดแหละมีแต่หนูมาเจาะกิน เป็นหมกม่วงเฒ่าแก่พี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้มาเก็บเอาหรอกพี่น้อง มันหลาย อ้อมฟาร์มอ้อมบ่อเพิ่น มันหลายมีแต่ปะให้หล่นทิ่มพี่น้องมันสุก ขายก็ราคาบ่ดีปานใดพี่น้องปีนี้ โลหนึ่งบ่ถึงสิบบาท เฮ็ดหยังลุงจอย
เนาะ
สิเอามาแค่ไปตำบ่ นี่พี่น้องมาแค่
แค่ตำสมพี่น้อง มาแค่ตำสม
ลุงจอยเพิ่นสิเอามาแค่ไปตำ นี่นี่นี่เพิ่นซอยลงมาเอามาแค่อ่อน
อ่อนมัน
นี่ต้นต้นใหญ่มันพี่น้อง
แซ่บพี่น้องเอ้ย บ่แซ่บบ่กินเลยพี่น้อง
นี่ต้นนี้ก็เป็นหลอกแล้วพี่น้อง ต่ำๆนี่เออหลอกแค่นี่ ปลูกกินง่ายเด้อพี่น้อง ต้นน้อยๆเนี่ยเป็นหลอกเหมือนแหละ นะไปพ้อกันอยู่เฮือนบ่าวพรพี่น้อง กินหมกม่วงวันนี้ไล่หมกม่วงมาแล้วนี่ ไปกันเลยพี่น้อง ไปพี่น้องมื้อนี้กลับห้อง บ่าวพร ไล่เลยแนวกินตอนเที่ยงพี่น้อง เอาไปกินหลินเอาม่วงไปกินหลินพี่น้อง มาฮอดห้องบ่าวพรในบัดนี้พี่น้อง สบายดีเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุคน มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวพรอีกคือเก่ามื้อนี้พี่น้อง บ่าวพรพอกะเทินมาอีกแล้วมื้อนี้ บ่มีหยังหลายพี่น้อง บ่าวพรก็ไปเก็บมะม่วงนั่นแหละมากินพี่น้อง นี่ ม่วงเพิ่มๆพี่น้อง ใกล้สิสุกแล้วมะม่วง มามาพี่น้องแซ่บๆนำบ่าวพรมื้อนี้ คือเก่าพี่น้องก่อนสิกินก็ขอฝากช่องให้เด้อพี่น้อง ช่องบ่าวพรพอกะเทิน ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวพรในเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในกันเนาะพี่น้อง แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องเมื่อสุขุสุคนที่เขามาเบิ่งมาส้ม มามาบัดนี้พี่น้อง กินหมักม่วงเฮิมน้ำบ่าวพร นี่ บ่าวพรเอามาหลายเลยพี่น้อง เอามาเพื่อพี่เพื่อน้องมื้อนี้ เอามาเพื่อพี่เพื่อน้องบ่าวพรกินบ่หมดดอก ย่าง ย่างมันออกก่อน กินแบบสดๆโลดพี่น้อง เก็บมาจากต้นใหม่ๆมื้อนี้ เสียงรถพี่น้อง กินแบบสดๆเก็บมาจากต้นพี่น้อง มาเลยมาเลยไผอยาก แซ่บๆนำบ่าวพรมื้อนี้มะม่วง นี่พี่น้องฝานเรียบร้อย บ่มีน้ำจิ้มน้ำหยังเลยพี่น้อง มะม่วงมันบ่ส้มนี่แหม มันสิกินส้มมันกินบ่เป็นพี่น้อง มันมันเนี่ย กินสดๆนี่แซ่บดีพี่น้อง อืม ทั้งมันทั้งกรอบพี่น้อง แซ่บพี่น้อง มัน ออกหวานจักหน่อยมันสิสุกแหละ สดๆเก็บมาจากต้นเพิ่นว่า โอ้ มื้อนี้บ่ได้ไปทางไหนพี่น้อง จับกุ้งเนี่ยพักผ่อนก่อน ตากบ่อไว้ บ่ได้ไปทางใดกัน นี่แหละหาแนว แซ่บๆมาสู่พี่สู่น้องกินคือเก่ามื้อนี้ ได้มะม่วงเหิมมามื้อนี้ อืม คักพี่น้องกินดินว่างๆ แซ่บพี่น้อง อืม มันพี่น้องหวานมัน พอดีส่ำนี้ ถ้ามันสุกกว่านี้มันก็สิกินบ่แซ่บเนาะ ส่ำนี้กำลังกินแซ่บ มันออกกรอบๆมันๆหวานๆจักหน่อย อืม หมดหน่วยหนึ่งนี่ก็อิ่มแล้วพี่น้อง มันหน่วยใหญ่ หน่วยครึ่งโลพู้นนะพี่น้อง นะอิ่มแล้วบัดนี้พี่น้องว่าบ่หมดหน่วยหนึ่ง เหลือแต่แกนมัน สำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็สิเอาไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชม คลิปบ่าวพรมาแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้อง บ่าวพรก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้นะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี